ผมย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังนี้ได้ไม่ถึงเดือน บ้านเก่า เงียบ และมีรั้วไม้ผุล้อมรอบ ด้านหลังติดป่ากล้วยรกร้าง ตอนกลางวันไม่มีอะไรน่ากลัว แต่พอตกดึก ความเงียบจะหนาจนเหมือนอากาศไม่ไหล คืนแรกที่ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงผู้หญิง เรียกชื่อผมเบาๆ เหมือนคนยืนอยู่หลังบ้าน ผมคิดว่าอาจเป็นเพื่อนบ้านหรือคนเมา เลยไม่สนใจ คืนที่สอง เสียงนั้นดังขึ้น ใกล้ขึ้น เรียกซ้ำๆ ด้วยน้ำเสียงเหมือนโกรธเคือง เหมือนคนที่รอคอยอะไรบางอย่างมานาน ผมเริ่มไม่กล้าเปิดไฟหลังบ้าน เพราะทุกครั้งที่ไฟติด เงาของใครบางคนจะพาดผ่านผนัง ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น คืนที่สาม เสียงเรียกเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ สะอื้นปนความแค้น ผมแอบมองผ่านหน้าต่าง เห็นรอยเท้าเปื้อนโคลน ปรากฏบนพื้นซีเมนต์หลังบ้าน ทั้งที่ฝนไม่ได้ตก เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไปถามเจ้าของบ้าน เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า เมื่อก่อนมีผู้หญิงถูกฆ่าฝังไว้หลังบ้าน เขาว่าหล่อนไม่เคยไปไหน เพราะยังรอคนที่ทำให้หล่อนตายกลับมา คืนนั้นเสียงร้องดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้อยู่หลังบ้านแล้ว มันยืนอยู่หลังผม หลังจากคืนนั้นผมไม่ได้นอนเลย ไม่ว่าจะหลับตานานแค่ไหน เสียงหายใจเย็นๆจะดังอยู่ข้างหู เหมือนมีใครยืนซ้อนอยู่กับผมตลอดเวลา เช้าวันถัดมา ผมลองส่องกระจกในห้องน้ำ เงาสะท้อนเป็นตัวผมปกติ แต่ด้านหลังกลับมีเงาผู้หญิงยืนอยู่ ผมหมุนตัวทันที ไม่มีใคร พอหันกลับไปมองกระจก เงานั้นยังอยู่ ผมเห็นชัดขึ้น ผมยาวเปียกน้ำ ใบหน้าซีดคล้ำ ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธที่ไม่เคยจาง ผมพยายามเช็ดกระจก แต่ยิ่งเช็ด เงานั้นกลับยิ่งชัด เหมือนเธอไม่ได้อยู่ในกระจก แต่อยู่ในบ้าน คืนนั้นไฟในบ้านดับพร้อมกันทุกดวง ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเปื้อนน้ำ เดินลากยาวจากหลังบ้าน เข้ามาในห้องนั่งเล่น เข้ามาใกล้ห้องผม เสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆหลังประตู จำฉันได้ไหม ลูกบิดค่อยๆหมุน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เสียงประตูเปิด คือเงาของผมที่บนผนัง มันหันไปมองประตูก่อนที่ผมจะขยับตัว หลังจากคืนนั้น ผมตัดสินใจเก็บของหนีออกจากบ้านเช่าทันที ไม่คิดจะรอให้ถึงคืนถัดไป แต่ไม่ว่าผมจะเก็บของเร็วแค่ไหน ทุกครั้งที่เปิดประตูหน้าบ้าน ผมจะกลับมายืนอยู่กลางห้องเหมือนเดิม กระเป๋าวางอยู่ข้างเท้า ประตูยังปิดสนิท ผมลองเปิดหน้าต่าง เปิดรั้ว แม้แต่ปีนออกทางด้านหลังบ้าน ผลลัพธ์เหมือนกันทุกครั้ง ผมจะกลับมายืนอยู่ในบ้าน เหมือนบ้านหลังนี้ไม่ยอมปล่อยใครไป เสียงผู้หญิงเริ่มดังขึ้นกลางวันและกลางคืน ไม่ต้องกระซิบอีกต่อไป เธอพูดชัด ชัดจนผมจำได้ขึ้นใจ เธอเห็นฉันแล้ว เธอรู้แล้ว เธอต้องอยู่ ผมเริ่มเห็นคราบโคลนตามพื้นทุกห้อง รอยเท้าเปียกน้ำพาดผ่านไปถึงเตียง ถึงห้องน้ำ ถึงหน้าประตู กระจกทุกบานในบ้าน ไม่สะท้อนผมอีกต่อไป มันสะท้อนแต่ผู้หญิงคนนั้น ยืนมองผมด้วยสายตาอาฆาต เหมือนกำลังนับเวลา คืนนั้น ผมได้ยินเสียงดินถูกขุด ดังมาจากใต้พื้นบ้าน และผมเพิ่งเข้าใจ ว่าทำไมบ้านหลังนี้ ไม่เคยมีผู้เช่าอยู่ได้นาน เสียงขุดดินดังขึ้นทุกคืน เริ่มจะเบาๆ เหมือนเล็บขูด ก่อนจะดังหนักขึ้น เหมือนมีใครใช้มือเปล่าขุดจากใต้พื้นบ้าน ผมลองรื้อแผ่นไม้ตรงกลางห้อง แผ่นที่ผุและส่งกลิ่นอับผิดปกติ ใต้พื้นเป็นดินสีดำชื้น และมีกลิ่นเน่าเหมือนของที่ถูกฝังไว้นานเกินไป ผมขุดต่อไป จนปลายจอบกระทบอะไรแข็งๆ ไม่ใช่หิน มันคือกระดูก นิ้วมือ เรียงกันผิดธรรมชาติ เหมือนกำลังพยายามไต่ขึ้นมา ผมขุดลึกลงไปอีก พบโครงกระดูกผู้หญิงทั้งร่าง ผมยาวติดดิน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง และที่คอมีรอยเชือกรัด เสียงผู้หญิงดังขึ้นใกล้หู เย็นจนผมขนลุก เขาฝังฉันไว้ตรงนี้ แล้วไม่เคยกลับมา ผมหันไป เธอยืนอยู่ข้างหลุม ในสภาพเดียวกับโครงกระดูก ดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาต ไม่ใช่กับผม แต่กับคนที่ควรอยู่แทนฉัน พื้นบ้านเริ่มสั่น ไม้เริ่มแตก เหมือนบ้านทั้งหลังกำลังเรียกร้องใครสักคนลงไปแทน บ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงขุด ไม่มีเสียงเรียก เหมือนมันกำลังรอ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างหลุม ไม่โกรธ ไม่ร้องไห้ แค่จ้องมองผมด้วยสายตาว่างเปล่า เหมือนคนที่ตัดสินใจอะไรไปแล้ว ฉันรอมานาน เธอพูดช้าๆ เสียงไม่เย็นอีกต่อไป แต่หนักเหมือนคำพิพากษา ผมถามเธอว่าอยากได้อะไร เธอชี้ไปที่โครงกระดูก แล้วชี้มาที่ผม บ้านหลังนี้ต้องมีคนอยู่ ใครสักคนแทนฉัน ผมเริ่มเข้าใจ เจ้าของบ้าน ผู้เช่าคนก่อน ทุกคนไม่ได้หนีไป พวกเขา ถูกเลือก พื้นไม้ด้านหลังผมเริ่มยุบ เหมือนกำลังเปิดปาก กลิ่นเน่าลอยขึ้นมา แรงจนหายใจไม่ออก เธอเอื้อมมือมาจับข้อมือผม เย็น หนัก เหมือนดึงลงไปทั้งร่าง ไม่ต้องกลัว เธอกระซิบ มันเงียบ เหมือนที่ฉันเคยเป็น และในวินาทีนั้น ผมได้ยินเสียงประตูบ้านเปิด เสียงของใครอีกคนกำลังก้าวเข้ามา ผมไม่รู้ว่าตัวเองรอดออกมาได้อย่างไร รู้แค่ว่าอยู่ๆแรงดึงที่ข้อมือก็หายไป ผู้หญิงคนนั้นหันไปมองประตู มองคนที่เพิ่งเข้ามา ชายแปลกหน้ายืนงงอยู่ตรงธรณี เขาถามว่าที่นี่ยังให้เช่าอยู่ไหมครับ บ้านทั้งหลังเงียบสนิท เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น พื้นไม้เรียงสนิท ไม่มีหลุม ไม่มีกลิ่น ไม่มีโครงกระดูก ผู้หญิงคนนั้นยิ้ม เป็นรอยยิ้มแรกที่ผมเห็น ไม่อาฆาต ไม่โกรธ แต่โล่งใจ เธอปล่อยมือผม แล้วเดินผ่านไป ร่างของเธอค่อยๆจางหาย เหมือนภาระที่ส่งต่อสำเร็จแล้ว ผมเดินออกจากบ้าน โดยไม่หันกลับไปมองอีก หลายเดือนต่อมา ผมเห็นประกาศข่าวเล็กๆในหน้าหนังสือพิมพ์ ชายวัยประมาณสามสิบหายตัวไปจากบ้านเช่าหลังหนึ่ง ไม่พบร่องรอย ผมจำที่อยู่ได้ดี เพราะมันคือบ้านหลังเดียวกับที่ผมเคยอยู่ คืนนี้บ้านหลังนั้นมีผู้เช่าใหม่แล้ว และมันจะไม่เงียบอีกต่อไป